สวัสดีครับพบกับช่องกบวันกินง่าย ชาแนลครับมื้อนี้กบวันครับเรื่องงานมาตะเวนนะครับ พอดีกบวันเลยมาเห็นหุ้ยปูครับบักหลายแล้วครับนะครับหุ้ยปูเต็มไปหมดเลยนะครับนะครับ นะครับหุ้ยปูบ้านเรานะครับนะครับนี่ต้องหุ้ยปูครับ หาอยู่ติดบ้านนะครับ นะครับ หนึ่งนะครับนะครับคนเลยนะครับนะครับ มีคนบ้างนะครับมีหูนะครับ นี่โตนะครับ เห็นไหมครับว่าเมืองกันก้นปูนะครับก้นปูอยู่บ้านนะครับ นี่นะครับอีปูมึงอีโตอีปูนะครับ ห้ามดราม่านะครับเพราะว่ามันเป็นของกินนะครับ เออนี่มือ โอ้ย อีปูนี่มือครับ นะครับอยู่ลึกนะครับ อยู่ลึกมากเลยครับ นะครับโอ้นี่ครับตัวอีปูครับ ในรถนะครับนะครับ นี่ครับตัวอีปูตัวง่ายเลยนะครับ นี่นะครับใส่ในตัวถังเลยครับ นี่นะครับตัวอีปูนะครับ ม้วนอีกก้อนหูต่อไปนะครับนะครับ เอาตัวนี้เลยนะครับ หูนี่ เอาหูนี้เลยครับหูนี่ครับ นะครับ นี่ครับการก้นครับ นะครับก้นปูนะครับเลิกงานมาตะเวนครับมื้อนี้ครับ เห็นนะครับ อยู่เลิกได้ครับ นี่ครับคนปูเหมือนกันเด้อครับ บรรยากาศยามแลงครับ ลึกเด้อครับเออครับ แต่โตนะครับเนี่ยครับ นี่ครับตัวปูครับ นี่เด้อครับ นี่ครับตัวปูนะครับตัวไงนะครับ สองตัวแล้วครับ นี่นะครับ อันนี้เปลี่ยนแต่ผ่าแล้วครับ <laughs> อันนี้เขาเฮียนนะครับ อันนี้นะครับอันนี้ครับ นี่ตัวนี้นะครับ ดินเหนียวครับดินเหนียวครับ นี่ผมมีแล้วครับ นี่ผมมีครับ นี่ครับพ่อนี่กำลังแย่เลยครับปูปู อุ้ย นะครับ ครับคนกัน อยู่ลึกนะครับ มันมีโตนะครับนะครับ นี่มันมีโตครับนะครับ นะครับโอ้ เหนียวนะครับ ได้ครับแบบนี้ครับ มันมีโตปะ มันมีโตนะครับ เดี๋ยวเอาออก โอ้เหนียวนะครับเหนียวอะไรครับ ฮะ นะครับมีตัวบ่ได้ครับ ก็ฝนตกนะครับ นี่มีตัวนะครับ นี่ครับ ไอ้ขัดมือ <laughs> ขัดมือนะ ครับได้โตนะครับ นะครับ โอ้เมียเด้อครับเราไก่โดนแล้วเด้อครับ นะครับ นี่ครับคนยังไงนะครับ นี่นะครับ ได้อีกแล้วนะครับบัดนี้ครับ นะครับ นะครับบัดนี้ ไปมา มาเด้อครับมาเบิ่ง ตอนนี้ อะไร งูนี่หาย เด้อครับ เดี๋ยวนะ งูนี่บ่ได้โตแล้วครับ เอาละครับนะครับ ครับผมนั่นเดี๋ยว กัดลง หางเลย อุ้ยตัวนี้เลยนะครับนะครับ เดี๋ยวนะครับได้แล้วนะครับ ครับตอนนี้ได้พอปนแล้วเด้อครับสำนี้ครับเอาสำปนเด้อครับเดี๋ยวหมูนุ่นนี่มาเฮ็ดได้ไหมเด้อครับ เพราะว่าถ้าเลิกงานมาท่านได้เข้าวัดบ้านนะครับ ปนก่อนนะครับนะครับได้ปนแล้วเด้อครับสำนี้ก็ได้ปนแล้วเด้อครับ สำนี้ครับสวัสดีครับ